สวัสดีท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้บรรยากาศในการซื้อขายรถเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบรถแบบไหนรุ่นไหนนะครับ ต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับ กับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ EP นี้ EP ที่ 198 แล้วนะครับ มีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกทั้งหมด 9 คันสวยๆ เน้นๆ ทุกคันเลยทีเดียว โดยเฉพาะถ้าท่านผู้ชมกำลังตามหานะครับรถ Mercedes-Benz นะครับรหัส 43 หรือ 53 นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียวยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดเริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้ไปเลยครับ เริ่มต้นคันแรกของรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมตัวแรงตัวโหดสายพันธุ์ SUV รุ่นใหญ่เครื่องแน่นชุดแต่งเต็มเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Mercedes-Benz GLE 53 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเริ่มต้นคันแรกนะครับก็ตัวแรงตัวโหดกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็น SUV ทรงใหญ่รหัส GLE รุ่น 53 นะครับแน่นอนครับรหัส 53 แบบนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ AMG แบบพิเศษนะครับชุดแต่งแบบพิเศษรอบคันเลยทีเดียวในส่วนของ part เครื่องยนต์เองนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 6 สูบ 3,000 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 435 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตรเพิ่มระบบ Eco Boost เข้าไปมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 22 แรงม้าทำให้แรงบิดเพิ่มขึ้นมาอีก 250 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับช่วงล่างก็จะเป็นแบบ Air Suspension นะครับปรับนุ่มนวลก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับแบบสปอร์ตก็ได้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time ความลุยความแรงคันนี้ครบจบจัดเต็มเลยทีเดียวในส่วนของ Body Part ชุดแต่งเองนะครับก็จะเป็น AMG แบบพิเศษนะครับโดดเด่นด้วยกระจังหน้านะครับจะเป็น Specific Radiator Grille สวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมกับไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก AMG นะครับขนาด 21 นิ้วนะครับตัวคาลิเปอร์เบรกก็จะเป็นตัว AMG ด้วยนะครับตัวรถเนี่ยไซส์ใหญ่นะครับช่วงล่างยกสูงเลยทีเดียวมากับหลังคา Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า มีระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้ายด้านหลังก็สุดสวยเลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระกว้างมาพร้อม diffuser ปลายท่อคู่เสียงท่อเนี่ยดังกำลังดีเลยนะครับท่านผู้ชมเปิดเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังทรงอาร์ติโก้สีดำนะครับแล้วก็ผสมผสานด้วยตัวหนัง Dinamica Microfiber ก็คือหนัง Alcantara นั่นเองนะครับเดินด้วยด้ายสีแดง ได้ belt แดงด้วยนะครับ สวยงามมาก ๆ และก็ที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ ก็คือพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function เป็นพวงมาลัย AMG รุ่นใหม่นะครับ Paddle Shift จะยาวกว่าตัวรุ่นปกติ และคันนี้นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับออปชันความสะดวกจัดเต็มเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศา หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ MBUX นะครับมีตัวทัชสกรีนได้นะครับมีตัวสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes มีระบบ MMC เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนครบเลยทีเดียวนะครับและคันนี้มีโหมด AMG โดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรถ AMG เครื่อง AMG นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวคันนี้คันแรกของสัปดาห์นะครับมาพร้อมกับรถปีใหม่warranty ยาวๆและราคาพิเศษด้วยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมา 23,000 กิโลนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 12 ปี 2025 กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่4,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ลดไซส์ลดขนาดลงมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าความหล่อกับความแรงเนี่ยไม่ลดลงมาตามนะครับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับตัวล่าสุดนะครับ Mid Size Sport SUV กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz GLC 43 Coupe AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ GLC Coupe นะครับรุ่นพิเศษรหัส 43 เป็นตัว Minor Change Facelift รุ่นล่าสุดเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับรหัส 43 แบบนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยแรงม้าเนี่ยนะครับอาจจะเป็นรองของตัว 53 ลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ6สูบเทอร์โบคู่นะครับ 3,000 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดที่ 390 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time นะครับและช่วงล่างเนี่ยนะครับก็ยังเป็นแบบ Air Suspension นะครับจะปรับแบบนุ่มนวลก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับแบบสปอร์ตก็ได้นะครับตามความต้องการของท่านผู้ชมเลยทีเดียวคันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift นะครับได้ Body Part AMG รุ่นใหม่นะครับโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ด้านหน้าเป็นดาวกระจกด้วยนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าดีไซน์สุดสวยพร้อมระบบ Multi Beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยก็จะเป็นตัวยกสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขนาดเนี่ยจะเป็นขนาดกลาง mid-size นะครับเหมาะแก่การใช้งานในบ้านเรามากๆเลยนะครับแน่นอนครับรูปทรงเนี่ยจะเป็นคูเป้มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go แพ็กเกจไฟท้ายสุดสวย Ducktail Spoiler Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ 2 นะครับชื่อรุ่น GLC 43 พร้อมสัญลักษณ์ AMG นะครับคันนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access โดยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเป็นการตัดเย็บแบบพิเศษ และยังได้ belt สีแดงด้วยนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศา และที่โดดเด่นมากๆก็คือตัวพวงมาลัยรุ่นใหม่นั่นเองนะครับจะเป็นพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัด และด้านข้างของพวงมาลัยนะครับจะจับกระชับได้กว่าตัวรุ่นเก่ามากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับ Paddle Shift Gear ที่มีความยาวกว่าตัวรุ่นปกตินะครับทำให้เวลาสับเกียร์เนี่ยนะครับง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยนะครับมาพร้อมระบบ MBUX เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับการเชื่อมต่อเนี่ยครบครันเลยทีเดียว มีโหมด AMG โดยเฉพาะนะครับปรับช่วงล่างได้นะครับปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายเลยทีเดียวไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลายสีเลยนะครับมาพร้อมระบบ MMC ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Minor Change Facelift ตอนนี้มีลูกค้าถามหามาเยอะมากนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่และยังไม่ตัดสินใจนะครับ ต้องรีบเลยทีเดียวสำหรับเจ้า 43 คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับ วิ่งมา 37,000 กิโลนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่3ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ รุ่นเดิมรหัสเดิมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้เป็นตัวก่อน Minor Change นะครับแรงม้าลดลงมานิดเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่อย่างอื่นเนี่ยยังครบครันเหมือนเดิมเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz GLC 43 Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ GLC 43 Coupe นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวรุ่นก่อน Facelift ที่จะไปเป็นคันสีดำนะครับตัวขนาดรถนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ 6 สูบ 3,000 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 367 แรงม้านะครับลดจากตัวเก่าลงมานิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมและคันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time จับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมช่วงล่างนะครับแบบ Air Suspension นะครับปรับนุ่มนวลก็ได้นะครับปรับสปอร์ตก็ดีเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG นะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 21 นิ้วนะครับตัวรถเองนะครับก็จะมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามีระบบ Keyless Go Package มาให้นะครับไฟท้ายสุดสวยเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับ Ducktail Spoiler ชื่อรุ่น GLC 43 พร้อมสัญลักษณ์ AMG Diffuser ปลายท่อคู่ครบเลยทีเดียวมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า และระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับออปชั่นอย่างที่บอกนะครับเต็มคล้ายๆกับตัว Facelift เลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับกล้อง 360 องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับตัวคอนโซลกลางเองนะครับก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายเลยทีเดียว โดยเฉพาะโหมดสปอร์ตและก็ Sport Plus เนี่ยอันนี้เครื่องแรงเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมช่วงล่างเองก็ปรับได้นะครับสามารถปรับเกียร์แบบ manual ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ Paddle Shift เกียร์บนพวงมาลัย AMG ได้เลยนะครับท่านผู้ชมไฟสี Ambient Light นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง 3 สีด้วยกันนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายสำหรับ GLC 43 Coupe คันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมา 53,000 กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่2,300,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับสัปดาห์นี้นะครับมีรถรุ่นพิเศษเข้ามาหลายคันเลยทีเดียวนะครับรวมถึง S-Class นะครับทรงสปอร์ตสุดหรูสุดแรงรุ่นนี้คันนี้ด้วยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz CLS 53 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับคันนี้สวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะครับด้วยรูปทรงรถที่เป็นรถซีดานสปอร์ตคูเป้ในตระกูล S-Class นะครับมาพร้อมรหัส 43 และสีคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถสีดำนะครับแต่ว่า wrap ด้านมาทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดุโหดมากยิ่งขึ้น แน่นอนครับรหัส 43 นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์แบบเดียวกับตัว GLE 53 เลยนะครับแต่ว่ามาอยู่ในรูปทรงรถที่เป็นซีดานสปอร์ตคูเป้คันนี้แรงสะใจมากๆเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3,000 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 135 แรงม้านะครับ เพิ่มระบบ EQ Boost เข้าไปมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 22 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ 9 Speed นะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time และช่วงล่างก็ยังเป็น Air Suspension ด้วย คันนี้ขับสนุกมาก ๆ เลยนะครับท่านผู้ชม ขับโหมด Sport Plus นะครับ ปรับช่วงล่างให้เป็นแบบ Sport นะครับ อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมขับสนุกมากเลยทีเดียว ตัว Body Part นะครับก็จะเป็นตัว Body Part AMG 53 รุ่นพิเศษนะครับ กระจังหน้าสุดสวยไฟหน้า Multi Beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับมาพร้อมกับ Caliper Brake AMG สีแดงด้วยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับหลังคา Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับระบบ Keyless Go Package แล้วก็ไฮไลท์ของตัว CLS แน่นอนอยู่แล้วครับ จะเป็นรถ 4 ประตูนะครับทรงคูเป้กระจก frameless สุดสปอร์ตเลยทีเดียวไฟท้ายก็สุดสวยนะครับมาพร้อมกับ Ducktail Spoiler ชื่อรุ่นรหัส 53 นะครับ Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ 2 มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงตัดเย็บแบบพิเศษในรูปแบบ AMG โดยเฉพาะเลยทีเดียว มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System พวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยนะครับปรับเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลย มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth USB ครบเลยทีเดียว ไฟ Ambient Light เองก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลายสีนะครับ และคันนี้ในส่วนของความปลอดภัยนะครับมาครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot ระบบขับตามคันหน้านะครับ มีระบบประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับ ดึงพวงมาลัยกลับมานะครับ ถือว่าเป็น S Class ย่อมๆเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ ใครที่กำลังตามหานะครับรถซีดานสปอร์ตทรงใหญ่คูเป้ท้ายตัดเครื่องยนต์รุ่นพิเศษแบบแรงๆนะครับต้องคันนี้เลยนะครับสำหรับ CLS 53 คันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับวิ่งมา 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,990,000 บาทเท่านั้นครับ แน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงรุ่นพิเศษรหัสพิเศษนะครับจะขาดรุ่นนี้ไปไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz C43 Coupe AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรุ่นพิเศษรุ่นสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้เนี่ยเข้ามาหลาย ๆ คันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัส 53 43 และรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นยอดนิยมของรหัส 43 เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยสวยงามมีความสปอร์ตแล้วก็ราคาเนี่ยดีมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้เป็น C Class นะครับ W205 เป็นตัว Minor Change Facelift นะครับ 2 ประตู 4 ที่นั่งสุดสปอร์ตเลยทีเดียว ในส่วนของ part เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์รหัส 43 เบนซินนะครับ เทอร์โบคู่ 6 สูบ 3,000 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 390 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG รุ่นพิเศษนะครับ รอบคันเลยทีเดียวนะครับ ได้กระจังหน้าสุดสวย ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก AMG นะครับ ขนาด 19 นิ้วนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก AMG สีแดงสุดบาดใจเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package และแน่นอนครับ รูปทรงรถที่เป็นตัว C Coupe เนี่ยโดดเด่นเรื่องความสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็สวยเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้าย Ducktail Spoiler ชื่อรุ่นรหัส C43 สัญลักษณ์ AMG Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ 2 นะครับ คันนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า และก็ระบบ Hand Free Access ด้วยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ เป็นการตัดเย็บแบบพิเศษเฉพาะรุ่น AMG 43 คันนี้มาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ มีกล้อง 360 องศาด้วย มาพร้อมพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ มีโหมด AMG โดยเฉพาะส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวรุ่นเก่านะครับ เลือกโหมดฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวการเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ USB Bluetooth นะครับ คันนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย ถือว่าเป็นสปอร์ตอีกหนึ่งคันนะครับที่มาพร้อมรหัส 43 แล้วขายดีตลอดกาลเลยนะครับ เป็นรถปี 2020 นะครับ วิ่งมา 30,000 กับ 6,000 กิโลนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่2,400,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้เป็นสไตล์ Daily Car Sport นะครับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ปีใหม่วิ่งน้อย warranty ยาวๆเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz C 200 Coupe AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับชอบตัวแรงนะครับไปรหัส 43 นะครับแต่ว่าชอบเน้นประหยัดน้ำมันสวยๆหล่อๆไม่เน้นความแรงมากนะครับท่านผู้ชมต้องคันนี้มาพร้อมกับปีใหม่แล้วก็ warranty แบบยาวๆเลยทีเดียว คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซี 4 สูบนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับเป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับ Body Part AMG รอบคันนะครับไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว รูปทรงรถเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกครับเป็นรุ่นเดียวกับ C43 เมื่อกี้เลยนะครับ C Class นะครับ2ประตู 4 ที่นั่งนะครับได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับไฟท้ายสุดสวย มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red สุดสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยนะครับจะเป็นรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift นะครับเป็นพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function หน้าปัดเรือนไมล์เองก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ 3 รูปแบบนะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวรุ่นเก่านะครับมีโหมดฟังก์ชันให้เลือกนะครับรองรับการใช้งานตัว Navigation นะครับเชื่อมต่อ Bluetooth Apple CarPlay Android Auto ได้ครบเลยทีเดียวนะครับไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลายสีนะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายและอย่างที่บอกครับคันนี้ถือว่าเป็น C 200 Coupe โฉมใหม่ๆนะครับที่เป็นปีใหม่แล้วก็มาพร้อมกับ warranty ยาวๆด้วย รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty ถึงปี 2025 เลยทีเดียวกับราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้เพียงแค่2,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ Rare Item Sport Roadster ตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับ และคันนี้สภาพสวยงามวิ่งมาน้อยมากๆนะครับ เป็นแค่หลัก 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หาแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนแน่นอนนะครับ นอกจากคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz SLC 300 AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาวมุก Diamond White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ และนี่คือ Sport Roadster ตัวสุดท้ายนะครับ ใช้บอดี้ว่ารหัส 172 นะครับ รหัส SLC 300 นะครับ แน่นอนครับ รุ่นนี้นะครับยังไม่มี plan ที่จะผลิตออกมาเลยนะครับ ในส่วนของลายที่เป็น Sport Roadster ของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายท้ายสุดเลยทีเดียว ใครที่กำลังตามหานะครับ รถ 2 ประตู 2 ที่นั่งเปิดประทุนรุ่นสปอร์ตนะครับ คันนี้ซื้อเก็บไว้ได้เลย และสภาพคันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบนะครับ 2,000 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ รถเครื่องยนต์ขนาดนี้นะครับ แรงม้าขนาดนี้มาอยู่ในรถไซส์เล็กแบบนี้ขับสนุกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม body part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้าสุดสวยไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับ รูปทรงตัวรถเนี่ยแน่นอนนะครับ จะเป็น 2 ประตู 2 ที่นั่งไซส์เล็กเปิดประทุน เปิดประทุนเข้าไปนะครับท่านผู้ชมสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีแดงสลับกับสีดำต้องบอกเลยนะครับว่าสีแบบนี้ขายดีในทุกๆ รุ่นทุก ๆ คันเลยทีเดียว ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับต้องรีบเท่านั้นเลยนะครับคันนี้เข้าไปภายในนะครับพอได้นั่งแล้วนะครับความสปอร์ตเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับคันนี้ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดนะครับและหน้าจอคอนโซลกลางนะครับก็มีความสวยงามนะครับปรับโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียวมี Heating Seat มาให้ด้วยนะครับและเกียร์เนี่ยจะอยู่คอนโซลกลางนะครับจะแตกต่างจากตัว SLK จะเป็นเกียร์รุ่นเล็กนะครับแต่ว่าได้เป็นตัว 9 สปีดนะครับและรุ่นนี้นะครับไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ 3 สีนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับตัวปุ่มเปิดปิดหลังคาจะอยู่คอนโซลกลางเช่นกันนะครับพอปิดหลังคามาปุ๊บเนี่ยคันนี้เป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof แบบทึบไม่ต้องกลัวร้อนเลยทีเดียวนะครับใครที่กำลังตามหา SLC 300 หรือ Sport Roadster รุ่นน่าเก็บน่าใช้เนี่ยต้องคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมานะครับเป็นแค่ 10,000 กับ 5,000 กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ R172 Limited อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาพร้อมชุดแต่งเดิมออกจากศูนย์เลยทีเดียวไม่มีรุ่นนี้ไว้เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz SLK 200 AMG รุ่นพิเศษ Carbon Look Edition นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Tannerite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ R172 SLK นะครับบอดี้ล่าสุดบอดี้เดียวกับตัว SLC คันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้เป็นตัวรุ่นก่อนที่จะมาเป็น SLC นะครับใช้รหัสว่า SLK 200 แต่เป็นรุ่นพิเศษนะครับใช้ชุดแต่งว่า Carbon Look Edition นะครับจะมีการเพิ่มชุดแต่งนะครับเพิ่มสีสันเข้าไปไม่ว่าจะเป็นภายนอกและก็ภายในเลยทีเดียว คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,800 ซีซีนะครับกับ 184 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับ และสีของล้อแม็กนะครับก็จะแตกต่างจากตัวรุ่น AMG ปกตินะครับ โดยขอบด้านในเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ รูปทรงของตัวรถเนี่ยนะครับก็จะเป็น sport roadster 2 ประตู 2 ที่นั่งเปิดประทุนนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Carbon Look Edition นะครับจะอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ ไฟท้ายสุดสวยนะครับ diffuser ปลายท่อคู่เลยทีเดียว เปิดหลังคาเข้าไปภายในนะครับ โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ด้วยตัวเบาะเองนะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำแต่ตรงหัวหมอนด้านบนเนี่ยนะครับจะหุ้มด้วยหนัง Kevlar นะครับ แล้วก็จะมีขอบด้วยสีเขียวนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็พอเปิดประตูออกมาเนี่ยแผงประตูเองนะครับก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับสวยงามมากๆ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดนะครับมีนาฬิกา Analog Clock นะครับหน้าจอคอนโซลกลาง คันนี้มี Heating Seat ด้วยนะครับปรับเบาะอุ่นได้นะครับแล้วก็จะมีตัว Aircraft นะครับและเกียร์นะครับจะอยู่ตรงคอนโซลกลางด้วยนะครับและคอนโซลตรงกลางแน่นอนครับ trim ชุดแต่งก็เป็น Carbon Look Edition นะครับก็คือตัวจะเป็นคาร์บอน Kevlar สวยงามมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับถือว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็น Limited Edition ของ R172 SLK 200 หายากอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 นะครับวิ่งมาน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ 30,000 กับ 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับท่านผู้ชมได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes ตัวท็อปวิ่งน้อยในราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz A250 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Cosmo Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรุ่นเริ่มต้นนะครับในตระกูล A-Class เป็นตัว top option เลยทีเดียว รุ่นท็อปในตระกูล A-Class แบบนี้นะครับได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าเครื่องยนต์เนี่ยคล้ายๆกับตัว C-Class ตัวท็อปรุ่นโฉมปีเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมกับ body part ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยทีเดียวไฟหน้าไบซีนอนล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับรูปทรงของตัวรถเนี่ยเป็นสปอร์ตแฮชแบ็ก5ประตูทรงสปอร์ตสวยงามมากๆเลยนะครับหาได้ยากแล้วก็มีน้อยเลยทีเดียว ด้านหลังเองนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้พอสมควรเลยทีเดียว เปิดเข้าไปภายในนะครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังทรงอาร์ติโก้สีดำนะครับใช้หนังผสมกับตัวหนัง Dinamica Microfiber หรือว่าหนัง Alcantara นั่นเองเดินด้วยด้ายสีแดงด้วยนะครับสวยงามมากๆ และคันนี้มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับตัวท็อปแบบนี้นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดนะครับพร้อมปุ่ม multifunction มีโหมดการขับขี่มาให้เลือก 3 โหมดนะครับจะมีโหมด Eco นะครับโหมด Manual และก็โหมดสปอร์ตหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเลือกการเชื่อมต่อได้เลยนะครับจะมีการเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบลูทูธนะครับ USB ครบเลยทีเดียวนะครับและที่นั่งด้านหลังเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่านั่งได้ 3 คนแบบสบายๆเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ตอนนี้หายากเลยทีเดียวรถสวยๆวิ่งน้อยๆแบบนี้นะครับต้องที่ BENZ NK เท่านั้นเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2013 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 9,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีรถสวยๆเข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียวนะครับชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับท่านผู้ชมมาช้าไม่ทันนะครับกระซิบบอกตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยทีเดียวแต่ถ้าทั้งหมดนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆหลากหลายคันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ EP ที่ 198 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า EP ที่ 199 แล้วนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ